เมื่อสมัยพุทธกาลมีชายคนหนึ่งเขาเป็นคนขาลีบแต่กำเนิด ถึงเดินเหินก็ไม่สะดวกเหมือนคนอื่นเขา แต่แกมีความสามารถอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือความสามารถในการดีดกรวด ทะลุใบไม้ให้เป็นรูปร่างต่างๆ นานาได้อย่างต้องการ แกใช้วิชาดีดกรวดนี่แหละในการเลี้ยงชีพตัวเองเรื่อยมา และวันหนึ่ง พระราชาก็มีเหตุจะต้องเสด็จผ่านมาทางหมู่บ้าน ที่คนขาลีบอาศัยอยู่ และบังเอิญไปเห็นผลงานรูปต่างๆ บนใบไม้ ก็ดำริว่านี่ต้องเป็นฝีมือของคนที่เก่งมากคนหนึ่งเลยทีเดียว และพระองค์เองก็มีปัญหากวนใจที่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือ ทรงมีปุโรหิตที่พูดมากอยู่คนหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้เอ่ยปากพูดก็จะพูดไม่หยุดเรียกได้ว่าพูดจนน่ารำคาญเลยทีเดียว เมื่อพระองค์เห็นฝีมือการดีดกรวด จึงเกิดความคิดอย่างหนึ่งที่จะจัดการกับปัญหาของปุโรหิตคนนี้ ราชาก็มีรับสั่งให้ชายขาลีบเข้าเฝ้า และก็บอกว่าเรามีงานสำคัญที่จะขอให้ท่านช่วยทำให้อย่างหนึ่ง พระราชารับสั่ง วันต่อมาเมื่อปุโรหิตเข้าเฝ้าตามปกติ ทันทีที่ปุโรหิตอ้าปาก ชายขาลีบก็ดีดวัตถุเล็กๆ บางอย่างอย่างรวดเร็วเข้าไปในปาก อ้าปากหนึ่งครั้งก็ดีดเข้าไปหนึ่งที อ้าปากสองครั้งก็ดีดเข้าไปสองที เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จนปุโรหิตรู้สึกแน่นท้องโดยไม่รู้สาเหตุ ที่แท้จริงแล้วราชารับสั่งให้ชายขาลีบแอบอยู่หลังม่าน และให้ดีดขี้แพะ ซึ่งปั้นเป็นรูปก้อนเล็กๆ ใส่ปากปุโรหิต ทุกครั้งที่แกอ้าปาก จนกระทั่งขี้แพะเต็มท้อง จนพระราชารับสั่งว่า เป็นไงท่านปุโรหิต วันนี้กินขี้แพะไปกี่ก้อน เต็มพุงเชียวนะ <laughs> ฮ่าฮ่าหลังจากนั้นปุโรหิตกลายเป็นคนพูดน้อย ไม่สร้างความรำคาญใจให้พระราชาอีกเลย ส่วนชายขาลีบก็ได้รับรางวัลจากพระราชาอย่างงาม จนกลายเป็นเศรษฐีขนาดย่อมๆไปเลยอำมาตย์ถึงกับเอ่ยชมว่าขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้จะเป็นศิลปะประเภทใดก็ย่อมนำสู่ความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้ ขอให้ฝึกฝนอย่างเชี่ยวชาญให้ได้ในสักวัน เช่นเดียวกับชายง่อยผู้นี้ที่นำความสุขมาสู่ตนเอง เพราะมีความสามารถในการดีดมูลแพะนั่นเอง เห็นไหมครับว่าชายขาลีบแค่มีความรู้ในเรื่องของการดีดกรวด ก็สามารถสร้างเป็นงานศิลปะจนโด่งดังไปถึงหูพระราชา นอกจากนิทานชาดกในยุคพุทธกาลแล้วนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่มีความรู้ในศาสตร์ของการเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวเสร็จนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าแค่เลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ แล้วสามารถที่จะรีดน้ำเชื้อวัว ปัจจุบันมีอาชีพรับจ้างรีดน้ำเชื้อวัวนะครับ และสามารถทำเงินจากการรีดน้ำเชื้อวัว มีรายได้เดือนหนึ่งนับแสนแสนบาทนะครับทำให้เจ้าของธุรกิจรับจ้างรีดน้ำเชื้อวัวไปจำหน่ายนะครับ มีรายได้เป็นล้านๆเลยนะครับ แค่รู้ในเรื่องของการรีดน้ำเชื้อวัว ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกัน แต่ช้าก่อนครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าคุณรู้เพียงศาสตร์เดียวอาจจะทำให้คุณรวยได้หลักแสนหรือหลักล้าน แต่ถ้าคุณมีศาสตร์อื่นๆประกอบกันในยุคปัจจุบันคุณจะรวยนับสิบล้านร้อยล้านเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นศาสตร์ทุกวันนี้นะครับ คุณสามารถที่จะรู้อะไรให้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญศาสตร์อื่นด้วยจะเป็นผล จงเก็บเกี่ยวประสบการณ์เฉพาะตน และทำเงินให้คุณเป็นเศรษฐีนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อเราเติบโตมาในยุคดิจิทัล ยุค disruption เราจะเก่งอย่างเดียวแบบเดิมคงลำบากแล้วล่ะนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีความรู้ที่หลากหลาย และมีวิชาชีพเฉพาะของเราด้วย เพื่อที่จะบูรณาการความรู้ในศาสตร์ต่างๆ สร้างธุรกิจใหม่ เพราะฉะนั้นยุคนี้เราต้องมีความสามารถรอบด้าน มีความรู้ที่หลากหลาย เพื่อที่จะบูรณาการความรู้เหล่านั้น สร้างประโยชน์ให้กับตนเองและสังคม และก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ เราจะทำอย่างไรดี เราจะเอาความรู้แบบเก่งรอบด้าน มาสานต่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม คลิปหน้ามีคำตอบครับ เก่งแบบเป็ดแต่สำเร็จในทุกด้านครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ชีวิตคิดบวก by Dr.Kid สวัสดีครับ